รางวัลต่อไปนี้
สาวด้วย
มาจับฉลากครับ
มันไม่มีลำโพงให้หลีด้วย
เลขที่ออก
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างออก
เอาเลขเอาลงมือลงไปแล้ว
หน้า
ลงไปลงไปเจองู ไม่มีครับไม่มีแซวเล่นแซวเล่น
ใครจับเนี่ย
เป็นการแซวเล่น โอ้ยไอ้มุกเยอะเหลือเกินตี 3ก็จับไม่เสร็จนี่ใช่ไหม
ไอ้นิกจับคนสุดท้าย
เอาเล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยจับ
ลง
ลงไปเจออะไร
เจออะไรครับเจออะไรเจออะไร
นี่บอกว่าเป็น
เลขที่ออก
หมายเลข
เขียนอะไรวะ
โอ้ยยังแม่เอ้ย
ทำไมทำไม
ไม่ใช่กลับด้านครับผมคนละข้าง
พลิกครับพลิกพลิกพลิก
หมายเลขที่ออกโชว์ด้วยคือหมายเลข6ครับผม ของใคร
โอ้ยนี่
โอ้ยนิกโอ้ยแม่งหอมาเป็นเรื่องเธอเลยฮะ
มันคือ
300เลยพี่300นะ
ยังไงเลขของเราถ่ายรูปลงหน่อยครับที่ระทึก
บอกไปเลยครับมันคือตุ๊กตา
หนีไปไหน
ตุ๊กตาตุ๊กตานี่คือตุ๊กตา
เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นก่อน
เอาเปิดเลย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  เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอ้โหเขย่าแล้วเขย่าเจอ
ต่อไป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 
หมายเลขอะไรครับผม
หมายเลขที่ออก
หมายเลข9ของใคร
เยี่ยมสลับ 69เลย
โอ้ ของมึงไอ้เหี้ย
ของใครวะ ของมัน เอาเจอเจ้าของรางวัลรับมอบก่อนรับมอบก่อนรับรางวัล รับมอบรางวัลก่อนนะ
เอาเปิดเลยเปิดเลยยืนเปิดกัน
อันนี้ของคืนแล้วกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดดิ
เราบอกกัน
เออ
ไม่รอ
ก็ลงจับลงมาลงไปเขย่าเขย่าไอ้เขย่า
เดียวเหรอ
เขย่าเขย่าเอาปั้น เต้นกัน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 
ท่าดีไอ้สัส
เฮ้ย คนอ่ะไป
กลัวก่อนนะพ่อ พอดีอ่ะ
เอาต่อคิวดิเออเต้นรอดิ
ล้วงลงไป เอาเป็นไงครับเจอเลขอะไรครับโอ้ยล้วงจนทะลุตูดแล้วใช่ไหมหมายเลขที่ออก
ไม่มีเลข
หมายเลขอะไร
หมายเลข เลขอะไรครับ
เลข4ครับผม
ครับสี่
ใครวะหอยมิ้นท์นี่ว่ะ
ไปมอบไปมอบ
มิ้นของมิ้นท์อ่ะ ของเลข4ของมิ้นท์อ่ะ สีกองสีฟ้า โอ้ยจัดเลย
มิ้นจับต่อ
มิ้นจับต่อ
เต้นด้วยต้องเต้นก่อนต้องเต้นก่อน โอ้ปวดขี้ขึ้นมาที
หมายเลข อะไรครับ โอ้โหเหี้ยใคร หนึ่งของไอ้หยก
หมายเลขคือทองครับทองทองทอง
หยกหมายเลขหนึ่งที่หยกอ่ะ
ใช่โย
หยกครับรับมอบของขวัญด้วยฮะ
โยครับ
นี่เรื่องสาวที่ไหนเสื้อแดงมามีผัวนะ ดีเจ
โยกไม่อยู่จับต่อ
ไอ้หยกกับเยี่ยอะไรวะเยี่ยวอ่ะ รอแล้วของ
เอาบรรยากาศ
ไอ้หยก
บางเบาเพลงแล้วประกาศเรียกมันดิ
โย
เอาละคุณวงกดนะจอดรถมีโอสีน้ำเงินไว้นะครับผมวางรถกันรถจะออกครับผมเอารถคนถอยรถด่วน เอาครับผมถ้าเกิดจะไม่ถอยรถนี่เราจะยกแล้วไปทิ้งถังขยะนะครับ
แม่งถือห้องน้ำด้วย
อันนี้ไปเยี่ยวหรือไปขี้ครับผม
เบอร์หนึ่งครับ
คนหนึ่งนะรับมอบหน่อยรับมอบหน่อยผ้าห่มไปสัตว์
ผ้าห่มนะครับ
ไม่ใช่
ถอยดิ
เห็นสวยหน่อยไม่ได้เลย
เอาใครยังไม่จับไปจับทีนี้มิ้นกับโยกจับแล้วไง
เฮ้ย
มึงจับ
โยกจับแล้วใครยังไม่ได้จับไปจับ
พี่จับเลย
เอาลิ้นไปดิใครไป
คุณพีรวัตรสำราญใจครับผม
พี่ไม่จับ
ไอ้แล้ว ครับผม เออเอาเก็บไปหน่อยกัน คิดออก เออรอคอยออยมาปิดตาใครเห็นออยมาปิด
เออ เออเบอร์10ได้กันเอง
ได้ไหมจำไหมจำไหม
ได้กันเอง
ไม่เถียงไม่ได้ไม่ต้องเถียง
ได้กันเองด้วย
จงเดินไป
เอากันเอง
เอากันเอง
เขียง
มา
เฮ้ย เลขที่ออกครับคือ
เลขที่ออกทัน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 ฉัน 12
เบอร์ 2
12ครับผมใครเจ้าของ12ออกมารายงานตัวด้วย
12 12 สองใคร
12 12คือ มันเดินผ่านมา
แล้วก็เดินผ่านไป
เฮ้ย
เดินไปไหนแล้วก็เดินไปนู่น
หลอดหลอด หลอดหลอด หลอดหลอดถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาโอ้โห
อันนี้มีแต่วิดีโอไม่มีรูปเลยเหรอ
Can you see me?
วิดีโอ อย่างเดียว
โชว์ความเก๋า
เอา
เก๋าเว้ยจะทำให้มึงหนาว
นี่เบอร์10 ด้วย จะถ่ายหน้าไป
ทำอะไรก็ได้ครับอย่าตีกัน
อะไรนะครับ
อ้าวหยิบครับ
เมื่อกี้พี่กรณ์ฟังว่าไงนะครับ
ทำอะไรก็ได้นะครับอย่าครับผม
โอเคถือว่ารู้กัน
อ้าวแจกโค้ดด้วย
อยู่ทางนี้ครับผมเพื่อนเพื่อนอยู่ทางนี้เพื่อนเพื่อนทางนี้อ่ะ
ครับผม
เบอร์อะไรฮะ
เบอร์10ครั
เบอร์10 เบอร์10ครับผม
บ
โอ้ยเบอร์ 10ของผมครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ไปแล้ว
อ้าวพ่อครับพ่อ
เออ
โอ้ย
อะไรลูก
แม่ยิ้มนะครับยิ้มนะครับมีอะไรใจหรือเปล่า
ไอ้พี่จัด
เลย
ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน
หลอน
โอ้ยเย็นแม่เสร็จแล้วมั้งนะกูว่า
โหแม่มีหลายกล่องมากเลย
เดี๋ยวแม่มาสัตว์ไต่มือได้สัตว์
ปั๊บ
อ่าฮะ
11
11
11
โอ้ยทองครับได้ทองได้ทอง
ทองทองทองหยิบทองหยอดครับ
ทองทองทอง
ไม่พี่คันน้ำส้ม พอดีปีที่แล้วไม่ได้หาเองปีนี้หาเอง อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นเครื่องปั่นครับ เครื่องปั่นน้ำส้มนะ อ่า เจอเออ
เย้
โอเคครับ
เจอ
นี่จับต่อ
ผม
เดี๋ยว
เฮ้ย รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่เหรอเนี่ย โอ
ก็ใหญ่ใหญ่ราง้วัลมันใหญ่กันเลย
ย รางวัลใหญ่ใช่ไหม
เออเดี๋ยว
ไอ้ยายมึงโชคดีเนี่ย
ไอ้แม่งโคตรโชคดียืนให้ผู้หญิงล้วง
ต่อไปคือ
หมายเลขที่ออก
เบอร์
เบอร์
กระจูปลอมครับผม
8ครับดีโน่ยาว3 นิ้วครับ
เออมึงได้กันเองวะเนี่ย
มีออกได้3ทางพร้อมระบบสั่นแบบ high speed ครับผม
แถมถ่านให้ด้วย
แสดงว่าของไอ้หยกแม่งสั้น
ครับผมได้กระจูปลอมครับผม
ครับผม ไอ้
ต่อไปครับ
ไอ้จับ
เหลือ4 คน
จับเองด้วยให้ก็ได้สัตว์
เองด้วย
กระจูปลอม ต่อไปคืออะไรคืออะไรคืออะไร
มึงจับ
เอาว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ จับแล้วจับแล้วล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปล้วงเข้าไป เขี่ยเขี่ยเขี่ยนิดนึง
ไฟด
แม่งไม่ใช่เหลือของไอ้เดียวของแป้งสองกล่องจับกันไปหมด
พอ
เลขที่ออกคือ
ต่อบอหนึ่ง
หมายเลขหมายเลข
เลขที่ออกคือ
หมายเลข หมายเลข
อะไรยังไม่เปิดแล้วดิ
หมายเลขหมายเลขหมายเลข
เอา
หมายเลข 7 ครับ
7 ครับ
หมายเลข7ครับผม 7 7 7
หมายเลข 7ของใครเอ่ย
โอ้
กล่องเบลอนะแม่งเชื่อ
ฮะ โอเค
เอาเสื้อไปแผงหนึ่งเอาเลยแผงครับผม
เชื่อเอายัดได้
เอาเสื้อไปสามตัว
ในกล่องนี้คือตุ๊กตายางครับผม
มือออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ยัดใส่บ้านนี้มันจานทั้งนั้นเลย
จับต่อรีบจับต่อเลย
จับต่อครับต่อไปคืออะไรคืออะไรคืออะไรมันคืออะไร
อาจูปอมยังไม่ออกอ่ะ
ครับผม เลขที่ออกครับจับ
ก็เข้ามาจะยกเลขหมายเลขหมายเลข
หมายเล
หมายเลขหมายเลข
ข
หมายเลขหมายเลข
อะไรเลขที่ออกคือ
แป้ง
แป้ง
ไอ้เหี้ยได้กันเองไอ้สัส
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จับใหม่ครับจับใหม่
ร้อนร้อนร้อน
เบอร์3ครับ
เบอร์3
โอเคครับผมจิ๋มกระป๋องครับผมจิ๋มกระป๋อง
โอ้เอาอีกแล้วเหรอ
จิ๋มกระป๋องครับ
ทำไมบ้านนี้มันมีแต่พวก ต่ำ
จิ๋มกระป๋อง
เฮ้ย
คนแรกเคยแจกแล้วอ่ะ
ตูตูเตะ
จับมาจับปูจับมาจ้า
อะไรเนี่ย ยังไม่จับ
อ่ะทีม
สลับกันสลับกัน
ไอ้นี่แป้งอีกด้วย
เออ
เบอร์ค่ะ
ซับก็ไม่มีจะไปบู๊ยังไง
ก็เหลือสองเบอร์ไม่เหรอ
เออ ก็สลับไปเลย
อ่ะแป้งเอาไป
เอามา เอ้ย น้ำหก
เฮ้ยใหญ่อยู่เก่ง
หกแล้ว
ใหญ่ เฮ้ย จะจับอะไรอีกอ่ะ เอาไปถ่ายรูปเหรอไปถ่ายรูปเหรอ
อาลินถือให้หน่อย เอาไปยืนชูของเร็ว
มายืนมายืนมา
เออเออ
อันนี้ถ่ายอะไรเนี่ยวิดีโอเหรอ
รับดิโอ้โห
เจ๊สั่นน้ำเหี้ยเลยนะ